เฮาไปเอาปลาขอนมา
นูเฮามื้อนี้ หมานคักอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้อากาศหนาวเด้เนาะเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยป่นปลาเด้อจ้ะนี่
เย็นจังวะ บ่ใส่
ลอยแล้วพี่น้องป่นปลานี่ลวกผักบัดนี้
นี่ก็ผักกะแยง
อันนี้ผักกะแยงโอ้ <laughs> นี่ผักกะแยงพี่น้องจั่งใดคือสิคือ
แซ่บจ้ะ
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ได้นี่
นี่ <laughs> คือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แต่พี่น้อง
ปลาทูแซ่บ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้าเมืองประตูกำลัง
เก็บดอกแค่
เอาดอกแค่พี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้ามาเก็บดอกแค่ไปใส่ต้มปลาเด้อจ้านี่
เอาสิต้มปลาป่นปลาจ้ะแล้วสิมาเก็บดอกแค่ดอกแค่หวานหวานได้หนานี่พี่น้องโอ้ต้นนี้ก็มีต้นนี้ประตูเพียเพีย
นี่ นี่
ต้นใหญ่นี่ก็มีดอกหลายคัก
นี่แป้งหนึ่งสามสี่ดอกก็มีเด้
หากิน ดอกน่ะนั่นอยู่ปาดน้ำบวกนี่อย่างนี้มันสิปล่อยปลาติ
มึง
น้ำเต็มกันหน้าอยู่พี่น้อง
เรา เราเอาน้ำมาจากห้องนั่นห้องขึ้นมาไว้
นี่เกี่ยวเอง ไอ้เก็บดอกแค่เรายังอีกเอาผักขามีบ่ประตู
เฮ้ยตายแล้วมันเป็นหยังบุ
อ้าวมันเข้มนั่นตัว
ตัด ตัดออกเราตาย
มันเข้มตัว
จะเสียดายครับ
ปุ๋ยมันหลายฝุ่นมันหลายโพดมันเลยเข้ม
นี่แต่เขาก็ได้มาน้ำแน่แล้ว
เอาพอละกัน
ตายเติบแล้วไปพอละเฮาสวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะเฮาไปเอาปลาขอนมา
เมนูเฮาวันนี้ หมานคักอีหลีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิต้มส้มแล้วก็ป่นจ้ะ
ทั้งต้มทั้งป่นไปเก็บผักมาหลายๆ
ป่นกินกับ ลวกผัก ผักสดๆมื้อนั่นล่ะกับแม่น้องไผ่สิ
ปลาหยังกับมันหมดติเนาะนี่เฮาต้มปลาหยังกับมันปลาเข็งก็แซ่บคือกัน
มีครบปลาเลยปลาเข็งปลาดุกปลาคอ
อืม ต้มหยังก็แซ่บหมดยามนี้เพราะว่าปลายามนี้มันแซ่บคือกันกับหนูล่ะพี่น้อง
ปูกับมันข้อปู
<laughs> เอา
ตัวน้อยๆก็มันค่ะ
แม่นปลาก็คือกันตัวน้อยกับมันคือกันมาทางนี้ลุงรุ่นดังไฟถ่าแล้วพี่น้อง <laughs> ทางนึงไปเจ็บผัก
อืมข้างสองเตาสวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย
มื้อนี้อากาศหนาวเด้เนาะลุงรุ่น
แม่นเย็นจังวะ
เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยตื่นขึ้นมาหนาวหนาวแต่เมื่อคืนนี่จนไม่อยากอาบน้ำพุ่นล่ะ <laughs> หนาวคักลมวีวี
หาใส่หนูยำหนูก็
อืม
พอได้กินสิดังไฟสองเตาละ
สิกลัวหนูน้ำเตะ
แม่นสิเฮ็ดหนูไว้นำ
อืม โอ้ยพี่น้อง
ว้าว
<laughs> ตั้งติดท้ายมาผักเตรียมผักเตรียมหยังแล้วพี่น้องโอ้ยลมคักเด้อจ้ะ
ลม ต้มผักแม่น้องไอเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ส้มผักอะไรไงเฮ็ดส้มผักมาน้องไอซิมเมื่อคืนแซ่บเด้อเฮ็ดสองกระปุก
นี่เฮาสิป่นจ้ะนี่ตัวใหญ่ตัวน้อยเฮาสิต้มส้ม
อืม ต้ม พี่น้องสัวสิคั่วแล้วคั่วใส่กันจนว่า <laughs> สัวสิคั่วเจ็ดแล้วไปไปต้มจ้ะอืม
แล้ว
น้องมันว่าแนวแล้วง่ายส่ำกันกับหนูนั่นล่ะ
น้ำเดือดแล้วเราก็ปลาลงจ้ะ
คั่วปลา คอ เอา น้องรุ่นก็กำลังการคั่วหนูจ้ะ
ลกหนูไว้
หือ โอ้ ลกหนูไว้ตัวใหญ่คักอยู่ตัวละ
อืมเกือบอยู่
ไปสี่ตัวติ
แม่นเช้านี้ได้สี่ตัว
ทั้งกาแฟกาแฟเฝ้าพี่น้อง กาแฟหมอบเฝ้าเลย ได้แล้วล่ะกาแฟบ่ได้หาดอกเฝ้าซื่อๆ
ป่นนี่เราเอาน้ำปลาแดกใส่น้ำ
ต้มใส่น้ำปลาแดก
ตากแดดจักหน่อยมันหนาว
<laughs> หนาวเด้อจ้ะมื้อนี้ อากาศหนาว จีพริกจักหน่อย จีพริกป่นปลาเอาเจ้าออกหมดสิบ่อั่นหมอดนี่จากติ <laughs>
อีพริกป่นปลา บ่ เดี๋ยวเขาทางอื่นอยู่
เออ พ่อกับแม่ก็มาแล้ว ได้ใส่ชุดใหม่ เด้พี่น้องชุดกันหนาวหนาวหลายได้ใส่ชุดกันหนาว
ขอบคุณเขานี่เด้อ
ชุดกันหนาวน้องมะลิ <laughs> ซื้อมาให้ ใส่ละเด้อน้องมะลิมื้อนี้ย่านอันย่านบ่ได้ใส่หนาวฟ้าวใส่เลยพุ่น <laughs> ยายบ่ใส่กางเกง
หนาว มันหนาวเนาะแต่กี้ว่าหนาวก็บ่ได้ใส่ละ
<laughs> ย่านบ่ได้ใส่ <laughs> พอแต่หนาวฟ้าวใส่เลย
เขาก็หนาว เขาก็หนาว
เอาสุกแล้วจ้ะปลาเฮาไป
ไปเทให้
นี่ให้แม่แกะให้ติ <laughs> ให้ต้มปลาต่อ
นั่นมันใส่ใบม่อน
แกะปลาไว้ป่นจ้ะ เห็นต้มหลายๆนี่ถ้าเบิ่งพี่น้องสิได้หลายบ่
ได้หน่อย
<laughs> แม่น้องไอ้จมแม่น้องไฟว่าเอาหลาย
ได้บ่หลายดอก
นี่มันปักก่อน
โพด
มันยอด ป่นปลานี่มันยอด
มันนั่นเนื้อบ่หลาย ปลาเฮาตัวน้อย ป่นปลาค่อปลานี่มันดีปานหยังดอกป่นปูใส่น้ำจักหน่อยนั่น
ใส่ปู
บัดนี้เราสิต้มปลาจ้ะ ข่าตะไคร้ลงไป
มื้อนี้เฮ็ดแนวกินตากแดดแม่นบ่ <laughs> ว่าแม่นหยังเด้อพี่น้องหนาวจ้ะลงรุ่นเลยมาดังไฟใส่แดดให้เลย
ตากแดดหนาว ต้มปลาใส่เขียดอีจา
เอาต้มเจียดอีจาซะเปลี่ยนต้มปลาใส่เจียดอีจาพุ่นน่ะพี่น้อง
ลุงรุ่นไปไต่
<laughs> ต้มปลาต้มเอาเจียดอีจาใส่น้ำน่ะ เอาบักส้มมา <laughs> บักส้มให้เอาหยังหือ บักกอกเฮาคือบ่เก็บ
ประกอบประกอบ
พริกป่นปลาเด้อจ้ะนี่ หอมกระเทียม พริก จี เอา
ทำส่ำนี้ล่ะผู้เฒ่าจั่งมัก พอบุบๆนี่ก็พริก ปูก็ลงพร้อมกันเลย
ป่นปลา ปูแกะละติ
แกะแล้ว
อืม ได้ปูน้ำจังน้อยพอมันมันเนาะ ก็แซ่บค่ะพี่น้องลวกผัก กินกับ เอา พอปรุงละติ
เดี๋ยว ปรุงจะข้าวกัน
น้ำปลาแดกเนาะใส่ในน้ำต้มเราเฮาก็ใส่ชูรสแต่ว่าน้ำปลาแดกสีข้นๆคักๆอย่าเพิ่มใส่น้ำปลา
ผงนัวใส่กันเถอะคำแรก
ผงนัวใส่ลงไปจ้ะ น้ำปลาแดกข้นครับพี่น้องคุณแม่น้องไผ่ใส่เป็นตอน
น้ำปลาแดกคน บ่ได้ใส่ปลาแดกอีกดอกใส่น้ำปลาแดกนี่ละ
อืม อืม ซิมเบิ่งก่อนเราจั่งใส่น้ำปลาเพราะว่าน้ำปลาแดกสิข้นคัก
คนซะก่อน เอา มันเหนียวพอตัวนี้
อืม
เอา
อืม
ใส่ผงชูรสใส่
เอาหอมใบใส่จักหน่อย อืม
คนแบบโบราณเด้อ <laughs> วันนี้
พี่น้อง
อืม
หอม หอมเราก็ปลูกไว้อยู่โพนเดี๋ยวนี้กำลังสิได้กิน
หอมหอมใส่เลย
ใส่เลย
ใส่ข้าวคกนี่ล่ะ
เป็นตาแซ่บคักพี่น้องป่นปลา มันดีคักเดะนี่ ทั้งอันนั้น ทั้งปู ปลามันก็มันนำ เอาล่ะโอเคบัดนี้ หิวข้าวแล้วพี่น้อง อืม เรียบร้อยแล้วพี่น้องป่นปลาเอ
แกงโจโก้เลย
้ย จะแซ่บคัก ไปลวกผักบัดนี้เอ้า ผักกินกับ
ปลาลงจ้ะ
น้ำเดือดแล้ว ปลาลงไป ป่นปลาก็แล้วแล้วเหลือลวกผักเฮา กระทะแล้วล่ะติเดี๋ยวสิลวกผักต่อ ต้มปลาเฮาใส่เขียดอีจานำเด้อจ้ะ
เขียดอีจาลุงรุ่นไปไต่
เอาปรุงบัดนี้ อืม เขียดอีจาไปไต่มา
ปลาแดก จักหน่อยจ้ะลงไป
ต้มปลาใส่ดอกแคใส่ผักกะแยงจักหน่อยหอมๆเนาะ
น้ำปลา บักพริกกะจี้ไว้บีใส่เลย ดอกแคเราลงจ้ะบัดนี้
อืม แค่ลงไป ทั้งลวกทั้งต้ม พร้อมกัน โอ้ เป็นตาแซ่บเลยเด้บัดนี้ ยุบเลยเด้ผักเราเนาะดอกแค พอเติมไป เหลือหยังเหลือผักกะแยงโอ้
เหลือผักกะแยง
เหลือผักกะแยงพี่น้อง
พู้นเขียดอีจาก็มีเด้พู้นต้ม
ทั้งปลาทั้งเขียดอีจา คักเป็นหยังแล้ว
ผักกะแยงจ้ะ
สุดท้าย ผักกะแยงลงไปจ้ะโอ้ยเป็นตาแซ่บคักเนาะ อืมขอชิมไป พี่น้อง มันจะแซ่บคัก
ชิม
ซิมซิมซิม จั่งใดคือสิคึกแท้
อ้าย <laughs> แซ่บจ้ะแซ่บ
เอ้า แม่ม่วนเผาบักลิ้นฟ้าเพิ่นว่า <laughs> จั่งสิยำได้
โอ้มันจั่งแซ่บ
เอ้อ หั่นบักลิ้นฟ้านี่กินกับป่นเนาะเนาะอุ้ยเป็นตาแซ่บปานหยังดอก
แซ่บเป็นหยังล่ะกินกับป่น
ตอนใหญ่บ่ล่ะแม่
อ๋อ แค่นี้ล่ะ
กำนันติ ทางนี้ลวกผัก
ดอกแค่
ดอกแค่พี่น้อง
แค่
นี่เปิดอีกกระปุกหนึ่งแนวจีกับป่นเฮาจ้ะนี่สมผักแป้นแม่น้องไอ
โอ้หลายแท้ผัก
ใส่กะหล่ำปีพร้อมเอ้ยกินกับบักพริกหน่วยแซ่บปานหยังแล้วพี่น้อง
ป่นผัก
โอ้ยต้มฮ้อนๆพี่น้องสดซะแล้วเนาะ ใส่ผักกะแยง แต่แม่น้องไผ สดต้องหั่น เทลงไป เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ยพูดเอาตะไคร้แม่น้องไผก็เป็น <laughs> เป็นลำเลยบ่
ประตูได้เฮ็ดให้
ตี <laughs> พาพี่เอ็ดกักเอ็ดแหน่แต่พี่น้อง
สูตรประตูแบบนี้ล่ะ
<laughs> สูตรเล่าอ่ะ
เอาออกซะ
เอาออกซะ มาเด้อพี่น้องกินต้มปลาดุกใส่อันดอกแค่น้ำกันใส่ผักกระแยงจ้ะ นี่ป่นเฮากับผักเต็มเลยจ้ะทั้งส้มผักผักกาด ลิ้นฟ้าดอกแค่จ้ะ
ป๊าดส้มผักเป็นตาแซ่บ
แซ่บเนาะแม่น้องไอ้ขันมาพี่น้องซิมเด้อ
ซิมเบิ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่น้องไผ่สิซิมส้มผักพะนะพี่น้อง
ป๊าดส้มผักจั่งใดมันเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
แซ่บคักเด่น ส้มผักกระปุกหนึ่ง
หากบักพริกหน่วยใส่
หืม <laughs> หืม หืม เป็นไงพอดีบ่
อืม
กินกับป่นเนาะ
อืม
สุดเท่านั้นพี่น้อง
ยำ ยำถือบักพริก
<laughs> ซิมมันก็ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่แนวอยากซิมเนี่ยทั้งป่นทั้งอัน
ถึงป่นถึงอัน
ต้มปลา
ต้มปลา
อืม
จำน้ำมัน
ต้มปลาใส่บักกอกอืม
เด้อพี่น้อง
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
อืม
ไหน
หอมผักกระแยง แซ่บอยู่มาหอมกันห้อง
มาเด้อจ้ะ กินป่นปลากับต้ม ปลาดุกน้อยปลาเข็งน้อย พากันไปเอาอันปลาขอนเมื่อวานนี่ล่ะได้หมาน
โอ้ยมื้อนี้กินข้าวไหม้ พี่น้อง อืม
อืมเวีย
ภาษาของไม่เพิ่นว่า
กินหยังละก่อน
มาเด้อจ้ะ
กินป่นปลา
ป่นปลาส้มผัก
<laughs> มีแต่แนวแซ่บ
ต้มปลาแซ่บขนาด
อืม
เมตุยช่วย
เขียดอีจาก็มี
เมตุยช่วยปานนอนตายเพิ่นว่าเขาไม่ตู้นี่
ต้มปลานี่ก็หวานจ่วยๆอยู่
คืออยู่
ทำไมให้ให้พอไปสีร่องเบิ่งงามเนี่ย
ป่นปลาเพิ่นว่า
มันน่ะแห้งแล้วฝาด
แรงมันได้มาแรง
แห้งฝาด แห้ง ฝาดได้บางๆก็แห้ง
มันมีในหญ้าแน่เนาะ
นี่
อืม
ไปบอกถอดลูกชิ้น
อืมลูกสิแห้งหลายติ
สิใหญ่มาเป่าต่อเฮาจ้ะ สิเพิ่นนั่นอีหลีเพิ่นก็ นั่นอยู่
เสียงเป่าในหยา
อืมเสียงเป่า ของเฮามันไม่เสียงเป่า
เอาว่าไปรุ่นสมผัก
หมด
เอาแซ่บจังเลย
ไม่กินเสียใจ เฮ็ดไว้สองกระปุกน้องไอ้กินกระปุกหนึ่ง
สมผักแป้น
แซ่บเพิ่นแซ่บ ปั้นสมผักแป้นใส่กะหล่ำ
หักบักพริกใส่
นี่ก็ไปเจ็บบางอย่าง
หือ
นี่เดี๋ยวพริก เก็บทุกมื้อ
โอ้โดนๆได้กินป่นก็แซ่บคือเก่าเนาะ อย่าจับมันบ่ติดคุยเอา หึ นี่คือนิทานเด้อพี่น้อง มีแต่คุยเอาคุยเอาถือสดเอาเด้อที่สดอีหลีตอนนี้
เอาออกมาคุย
สดก็บ่หมดมันหลาย
คุยผัก
สิสดจังซี่ป่ะ
ปะโถสมพักเสียนไหมพี่น้องเอ้ย
สดน้ำส้มผักอีกว่า
สมผักแป้น
โอ้ผักเปลี่ยน
ผักแป้น
สุดยอดอีหลี สัมพ่อแม่น้องไอ้ว่าบ่ได้กินเสียใจมันนะเข้าสูตรผู้รุ่นเป๊ะเลยสมซี่ร้อยหอมไหม
พอ พอแล้วหังสดน้ำ เจ้ามักสม
ยายว่าน้องไอ้กินผู้เดียวมันกระปุกหนึ่งมื้อคืน
สมซี่ร้อย ผู้ใดกินก่อน
น้องไอ้ เหลือกระปุกหน่อย
นอนอยู่เนาะอยู่บ่ทันนอน
มาก็เลยบ่กินเสียใจ เดี๋ยวจะไปคั่นใหม่อยู่ เลย งานได้อีกอยู่
ปลาเข็งกับมันเหรอเด้อนี่
โอ้คักอยู่ โอ้ยต้นหญ้าต้นนี้ มีหอนหญ้า
เขาเปลี่ยนไปแล้วมันคือกันคือ
หญ้าก็มี
อย่างนี้พอแล้วนำไปถ้าสดเอาว่าแต่จำ
น้ำจีแซ่บ
สมรอยดีดีเนาะพ่อ
เอาหยัง
หืมมีอยู่แม่อยู่มีอยู่ สูตรนี้พ่อ ถ้าอยู่
ที่แรกป่นว่ามันสิได้น้อยๆเนาะ บัดเราไปตำป่นเอาได้หลาย
มันได้หลาย
ต้มปลาเป็นหอมผักกระแยงบัดนี้
เนื้อปลามันฟู มันใส่บักเขือเข้าไปอีก
ได้หลาย
ทางจังคัน
เพราะ มันมีตัวสองตัวเพิ่นก็ป่นได้ อิ่ม ใส่เครื่องเข้าไป
แต่ทางพี่ป่นก็บ่ใส่ดอกบักเขือป่นล้วนๆ
สายตรงเลยเตีย
บักเขือเราก็ซุปซื่อๆบ่ใส่ป่น <laughs> ซุปก็คือซุป
จะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณ เอฟ ซี สมองสุบอลแล้วครับที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนาวแล้วครับดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องดูแลลูกหลานเช้านี้มื้อนี้พี่รุ่นพร้อมครอบครัวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า